สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อขายหรือบริโภคยาแผนโบราณบางยี่ห้อซึ่งมียาสเตียรอยด์ผสมอยู่หากรับประทานในระยะยาวส่งผลให้เกิดกระเพาะทะลุกระดูกพรุนและภาวะไตวาย ตำรวจรวบสองผู้ต้องหาร่วมกันลักทรัพย์ในพื้นที่ห้าอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ได้ของกลางกว่าห้าร้อยรายการ ปศุสัตว์เชียงใหม่เตือนนักท่องเที่ยวที่ชอบให้อาหารจับนกพิราบเล่นบนขวางท่าแพควรทำความสะอาดล้างมือก่อนรับประทานอาหารเพราะเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรค สวัสดีค่ะติดตามข่าวสารรอบวันกับข่าวท้องถิ่นกันนะคะ เราเริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ค่ะไปดูสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เตือนประชาชนที่บริโภคนะคะยาแผนโบราณที่เรียกว่ายากระใสเส้นค่ะคุณผู้ชมแน่นอนว่าพี่น้องประชาชนหลายท่านคงจะเคยซื้อมารับประทานกันแล้วนะคะโดยเฉพาะยากระใสเส้นตราเทพธิดาแล้วก็ตราพิกุลทองค่ะคุณผู้ชมซึ่งจากการพิสูจน์แล้วนะคะจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบว่ามีสารสเตียรอยด์ผสมอยู่หากผู้บริโภครับประทานไปในระยะยาวค่ะอาจจะส่งผลให้เกิดภาวะของไตวายรวมไปถึงกระเพาะทะลุแล้วก็กระดูกพรุนได้ค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่เภสัชกรหญิงนฤมลขันติกุลเภสัชกรชำนาญการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าขณะนี้ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่มีการแพร่ระบาดของยาแผนโบราณปลอมชื่อยากระใสเส้นตราเทพธิดาและยากระใสเส้นตราพิกุลทองลักษณะเป็นยาน้ำบรรจุในขวดแก้วฉลากแสดงสรรพคุณลดอาการปวดเมื่อยตามร่างกายและมีการวางจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไปทั้งนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ตรวจสอบแล้วพบว่ายากระใสเส้นปลอมทั้งสองยี่ห้อมียาสเตียรอยด์ขออภัยค่ะผสมอยู่ยากระใสเส้นตราเทพธิดาเป็นยาสามัญประจำบ้านเลขทะเบียนที่ จี สี่สามศูนย์ทับสี่หก ผลิตโดยบริษัทไทยเฮอร์เบิลสแตนดาร์ดจำกัดเลขที่ เจ็ดสิบเจ็ด หมู่ แปด ตำบลชนบท อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่นค่ะซึ่งของปลอมฉลากระบุไว้นะคะว่าผลิตโดยโรงงานผลิตยาแผนโบราณงานดีโอสถค่ะซึ่งก็ไม่ตรงตามบริษัทต้นทางที่ผลิตนะคะอยู่ที่เลขที่ เจ็ดสิบเจ็ด หมู่ที่ แปด เช่นเดียวกันตำบลชนบทอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นแต่ว่าโรงงานผลิตยาแผนโบราณงามดีโอสถได้ยกเลิกไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นมาและยากระใสเส้นตราพิกุลทองนะคะในฉลากระบุว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านผลิตโดยโรงงานผลิตยาแผนโบราณพิกุลทองเจ็ดชั้นโอสถเลขที่ หกร้อยห้าสิบสาม ถนนสมทวินราชตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามแต่จากการตรวจสอบเลขทะเบียนยา จี เจ็ดเก้าเก้าทับสี่แปด นั้นพบว่าเป็นยาของยากระใสตราหมอทองอินค่ะซึ่งก็ไม่ตรงกันนะคะผลิตโดยร้านทองอินเภสัชและไม่พบว่ามีการขึ้นทะเบียนตำรับยาของยากระใสเส้นตราพิกุลทองนอกจากนี้หากตรวจพบนะคะก็มีการผสมของสเตียรอยด์ค่ะผิดตามมาตรา สิบสอง ของพรบยาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ฐานขายยาแผนปัจจุบันโดยไม่ได้รับอนุญาตโทษตามมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง จำคุกไม่เกิน ห้า ปีและปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหากพบนะคะยาดังกล่าวค่ะไม่ว่าจะเป็นยากระสายเส้นนะคะตาเทพธิดาหรือว่าตาพิกุลทองสามารถโทรแจ้งได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด สี่ สอง ค่ะย้ำกันอีกครั้งนะคะคุณผู้ชม ศูนย์ ห้า สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด สี่ สอง ซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่จากกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ค่ะก็เป็นการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะคะปัจจุบันนี้ค่ะก็มีหลายกลุ่มนะคะที่หันมาบริโภคยาแผนโบราณโดยเฉพาะยากระสายเส้นซึ่งก็มีความเชื่อว่าจะสามารถช่วยแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายได้นะคะอย่าลืมสังเกตกันด้วยค่ะคุณผู้ชมก็ยาที่ทางสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการตรวจสอบก็คือยากระสายเส้นตราพิกุลทองแล้วก็ยากระสายเส้นตราเทพธิดานะคะโดยมีการจดทะเบียนแล้วก็โรงงานที่ผลิตไม่ตรงกับที่มีการจดทะเบียนไว้นะคะหากท่านไหนพบเห็นหรือว่ามีคนมาขายให้หรือว่ากำลังจะบริโภคนะคะคุณผู้ชมก็สามารถโทรไปสอบถามหรือว่าโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด สี่ สอง หรือว่าโทรไปแจ้งได้ที่สำนักงานสาธารณสุขทั่วประเทศค่ะ เราไปต่อกันที่การจับกุมสองผู้ต้องหานะคะที่ร่วมกันลักทรัพย์ตามบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนในห้าอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวได้พร้อมของกลางกว่าห้าร้อยรายการค่ะที่กองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคห้าพลตำรวจโทธนิศักดิ์ธีรสวัสดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าพลตำรวจตรีมนตรีสามุนานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่พันตำรวจเอกปรีชาวิมลชัยจิตรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่และพันตำรวจเอกอภิวัฒน์ชัยศรีสุดผู้กำกับการสภ.เมืองเชียงใหม่พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองเชียงใหม่ค่ะร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหาอดีตผู้ต้องขังนะคะที่ร่วมกัน ก่อเหตุลักทรัพย์ค่ะจำนวนสองคนด้วยกันก็คือนายเจษฎาใจกาดอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีและนายกฤษณะหรือแบงค์ทาอินตะอายุ ยี่สิบเก้า ปีพร้อมของกลางเป็นอุปกรณ์ที่ใช้งัดแงะและทรัพย์สินมากกว่า ห้าร้อย รายการค่ะไม่ว่าจะเป็นกล่องใส่ทองรูปพรรณพระเครื่องเครื่องใช้ไฟฟ้ารถจักรยานยนต์รถจักรยานกล้องถ่ายภาพคอมพิวเตอร์มือถือและเอกสารต่างๆค่ะโดยผู้เสียหายเจ้าของบ้านก็มาร่วมชี้ตัวด้วยนะคะในการแถลงข่าวในครั้งนี้ค่ะ พลตำรวจโทธนิศักดิ์ธีรสวัสดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้ากล่าวว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนที่ถูกจับกุมในครั้งนี้เป็นนักงัดแงะที่มีความชำนาญค่ะจากการสอบสวนให้การรับสารภาพว่าเพิ่งพ้นโทษออกมาจากเรือนจำหลังต้องโทษมาหลายครั้งทั้งร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นวิ่งราวทรัพย์รับของโจรโดยในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาได้ทำงานเป็นช่างไฟฟ้าบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งแต่เงินเดือนไม่พอใช้จึงได้ร่วมกันซ้อนรถจักรยานยนต์ออกไปตระเวนงัดแงะเข้าไปลักทรัพย์ตามบ้านเรือนของประชาชนในห้าอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่เดือนเดียวนะคะเข้าลักทรัพย์ได้ถึงสิบเจ็ดหลังค่ะได้ทรัพย์สินไปหลายรายการแล้วนำไปซื้อยาบ้ามาเสพล่าสุดวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาได้เข้าไปลักทรัพย์บ้านของอาจารย์คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่สองหลังติดกันในพื้นที่บ้านพักอาจารย์ภายในเขตหมู่ที่สองตำบลแม่เหียค่ะ ผู้เสียหายเข้าแจ้งความว่ามีทรัพย์สินเป็นรถจักรยานยนต์และของมีค่าถูกลักไปมูลค่ากว่า สองแสน บาทเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนจึงได้แกะรอยจากภาพวงจรปิดตามโครงการ Police Eye ค่ะและวางแผนกับทางร้านรับซื้อของมือสองกระทั่งทราบว่าคนร้ายได้นำทรัพย์สินเป็นกล้องถ่ายภาพนะคะที่ลักไปนำมาขายให้กับร้านมือสองแห่งหนึ่งตรงปากทางเข้าวัดศรีมูลเรืองอำเภอสารพีเจ้าหน้าที่จึงได้นำกำลังขออภัยค่ะพร้อมหมายค้นเข้าตรวจค้นแล้วก็จับกลุ่มทราบว่าที่ผ่านมาทั้งสองคนมักจะนำทรัพย์สินต่างๆมาขายให้กับร้านนี้อยู่บ่อยครั้งจากนั้นได้นำตัวไปขยายผลที่บ้านซึ่งอยู่ในเขตอำเภอสารพีพบของกลางอีกจำนวนมากค่ะจึงแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันลักทรัพย์และนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มหลังถูกจับนะคะผู้ต้องหาให้การว่าเรียนวิชาการงัดแงะเข้าบ้านต่างๆรวมถึงการงัดตู้เซฟระหว่างที่ติดคุกโดยใช้อุปกรณ์เพียงเหล็กยาวปากแบนค้อนแล้วก็คีมสามารถสะเดาะกุญแจไขเข้าบ้านได้ทุกหลังค่ะจะเลือกลงมือโดยสังเกตจากบ้านที่เจ้าของบ้านออกไปทำงานล็อกประตูบ้านทิ้งไว้และไม่มีรถจอดอยู่โดยจะขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันไปตระเวนดูไม่มีการวางแผนดูลาดเลาล่วงหน้านะคะเมื่อพบว่าบ้านหลังดังกล่าวไม่มีคนอยู่ก็จะไขเข้าไปรื้อค้นลักเอาทรัพย์สินในบ้านทันทีเน้นก่อเหตุในช่วงกลางวันค่ะพื้นที่ก่อเหตุส่วนใหญ่เลือกเป้าหมายเป็นบ้านพักอาศัยทั้งในเขตอำเภอหางดงสันทรายสันป่าตองนะคะอำเภอดอยสะเก็ดอำเภอสันกำแพงแต่จะเว้นไม่ลักที่อำเภอสารพีบ้านเกิดและยังยอมรับว่าที่ผ่านมาทั้งคู่เคยบวชเป็นพระแต่สึกออกมาอ้างว่ากลัวบาปแล้วก็ย้ำกับเจ้าหน้าที่ว่าไม่ลักของในวัดเพราะกลัวเป็นบาปอีกเช่นกันค่ะหลังสอบสวนเจ้าหน้าที่ได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีและรอให้ผู้เสียหายมาชี้ตัวแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมค่ะ ค่ะท่านไหนนะคะที่ทรัพย์สินของมีค่าภายในบ้านหายไปนะคะคุณผู้ชมสงสัยว่าอาจจะเป็นขบวนการนี้ก็สามารถไปดูของกลางได้นะคะที่ตำรวจภูธรภาคห้านั่นเองหรือว่าจะไปสอบถามได้ที่สภ.เมืองเชียงใหม่ค่ะ เราไปต่อกันที่ปศุสัตว์นะคะแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวค่ะที่ไปให้อาหารนกหรือว่าไปถ่ายภาพกับนกพิราบนะคะที่บริเวณขวงประตูท่าแพค่ะซึ่งบริเวณนั้นก็มีนกพิราบจำนวนมากนะคะมาบินอยู่ในบริเวณดังกล่าวล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่ของปศุสัตว์เชียงใหม่ก็ออกมาแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวนะคะหลังจากที่ให้อาหารหรือว่ามีการสัมผัสกับตัวนกอย่าลืมนะคะทำความสะอาดมือรวมไปถึงทำความสะอาดร่างกายก่อนที่จะรับประทานอาหารหรือว่าก่อนที่จะบริโภคอะไรเข้าไปเพราะว่าอาจจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคได้ค่ะเนื่องจากขณะนี้บนข่วงประตูท่าแพด้านทิศเหนือค่ะจะเป็นจุดที่มีพ่อค้าแม่ค้านำอาหารนกและก็อาหารปลามาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนที่มีจำนวนมากได้ให้อาหารนกพิราบที่บินมาบริเวณดังกล่าวที่เพิ่มปริมาณมากขึ้นในแต่ละวันนะคะเพราะว่าเป็นแหล่งอาหารชั้นดีค่ะที่นักท่องเที่ยวนำมาโปรยให้เพื่อหวังจะเซลฟี่กับนกพิราบหรือที่เรียกว่าเชื่องมากนะคะสามารถนั่งให้อาหารแบบใกล้ๆซึ่งจะมีเด็กๆชาวจีนเข้าไปจับเล่นแต่เนื่องจากนกพิราบเป็นพาหะหนึ่งที่สามารถนำเชื้อโรคมาแพร่ได้แต่ก็ยังไม่มีป้ายแจ้งเตือนกับนักท่องเที่ยวจึงทำให้นักท่องเที่ยวยังไม่ทราบนะคะ ด้านนายสัตวแพทย์ดรสมพรพรวิเศษสิริกุลนายสัตวแพทย์ชำนาญการพิเศษกลุ่มพัฒนาสุขภาพสัตว์สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าโรคส่วนใหญ่ที่เกิดจากนกหรือสัตว์ปีกจะไม่แพร่สู่คนมีเพียงเชื้อโรคไข้หวัดนกที่ยังต้องเฝ้าระวังถึงแม้จะหายไปจากจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง แต่การไปจับหรือสัมผัสตัวนกมูลขนและน้ำลายไม่ทำความสะอาดล้างมือหรือไปหยิบกินอาหารหรือขนมนะคะโดยเฉพาะเด็กๆอาจจะทำให้ป่วยจากโรคท้องร่วงอาหารเป็นพิษได้เพราะความไม่สะอาดจากตัวนกอย่างไรก็ตามค่ะฝากเตือนประชาชนและก็นักท่องเที่ยวควรหลีกเลี่ยงการจับหรือสัมผัสควรทำความสะอาดล้างมือก่อนกินอาหารซึ่งเจ้าหน้าที่ยังคงมาตรการเฝ้าระวังดูแลสัตว์ปีกด้วยการฉีดวัคซีนระยะสี่ของจังหวัดนะคะจังหวัดเชียงใหม่ขออภัยค่ะส่วนนกที่บินโดยทั่วไปตามธรรมชาติยังไม่มีการแพร่เชื้อโรคแต่อย่างใดค่ะ ค่ะทางเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์เชียงใหม่นะคะก็ได้ออกมาแจ้งเตือนประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวค่ะที่ไปเที่ยวบริเวณขวงประตูท่าแพแล้วก็มีการไปให้อาหารนกรวมไปถึงไปเซลฟี่นกในระยะใกล้มีการสัมผัสกับตัวนกโดยตรงนะคะก็ให้ระมัดระวังค่ะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีการตรวจสอบพบเชื้อโรคต่างๆนะคะแต่ก็ถือได้ว่านกพิราบค่ะเป็นพาหะนำเชื้อโรคชั้นดีนะคะคุณผู้ชมก็อาจจะทำให้เกิดโรคท้องร่วงรวมไปถึงโรคอื่นตามมาได้ค่ะล่าสุดนะคะก็อาจจะมีการทำป้ายแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติกันด้วยนะคะถึง ข้อควรระวังในการให้อาหารนกแล้วก็การสัมผัสตัวนกในครั้งนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชมคะโฆษกรัฐบาลเผยนะคะว่านายกเดินหน้าในการปราบทัวร์ศูนย์เหรียญหรือว่าทัวร์ที่ไม่นำรายได้เข้าสู่ประเทศไทยพบต้นขบวนการในประเทศไทยค่ะกิน เงินไปแล้วนะคะหลายกิจการโดยท่านนายกเตือนสติคนไทยให้คิดถึงประโยชน์ของชาติหยุดพฤติกรรมสมคบต่างชาติทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยนั่นก็หมายถึงทางรัฐบาลนะคะก็ยังคงเดินหน้าในการปราบทัวร์ที่ไม่ถูกกฎหมายนั่นเองค่ะรายละเอียดทั้งหมดนี้ติดตามได้ในช่วงข่าวจากสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ โฆษกรัฐบาลเผยทางการลุยปราบทัวร์ศูนย์เหรียญพบต้นขบวนการในไทยกินรวบหลายกิจการเตือนสติคนไทยคิดถึงประโยชน์ชาติหยุดพฤติกรรมสมคบต่างชาติทำลายภาพลักษณ์ท่องเที่ยวไทย พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านับจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาทัวร์ศูนย์เหรียญอย่างจริงจังนั้นล่าสุดตำรวจท่องเที่ยวได้เข้าจับกุมเจ้าของบริษัทฟูอันจำกัดและบริษัทสินหยวนจำกัดซึ่งเป็นบริษัททัวร์ศูนย์เหรียญที่ไม่ได้นำรายได้เข้าสู่ประเทศไทยมีแต่ยอดนักท่องเที่ยวและเงินรายได้ทั้งหมดจะถูกส่งกลับจีนผ่านนายหน้าโดยทั้งสองบริษัทมีความผิดฐานสวมบัตรประชาชนคนไทยเข้ามาจดทะเบียนจัดตั้งบริษัททัวร์และความผิดอ้างยี่ซึ่งเป็นความผิดมูลฐานหลักในการยึดทรัพย์ของปปง.และยังได้ขยายผลตรวจพบต้นทางขบวนการทัวร์ศูนย์เหรียญชื่อบริษัท โอ เอ Transport จำกัดซึ่งเป็นบริษัทของคนไทยมีรถตู้อยู่ในครอบครองกว่า สามพัน คันมีบริษัทจิวเวลรี่นะคะบริษัทเครื่องหนังบริษัทอาหารยาบำรุงสุขภาพและร้านอาหารในเครือโดยให้บริษัทของคนจีนนำลูกทัวร์เข้าไปใช้บริการรถทัวร์และร้านอาหารดังกล่าวซึ่งจะเก็บเงินจากลูกทัวร์ที่เข้ามาใช้บริการเพิ่มอีกประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินค่าแพ็กเกจทัวร์ที่เก็บไปเบื้องต้นแล้วนะคะทำให้มีเงินสะพัดหลายพันล้านและไม่มีการชำระภาษีอย่างถูกต้องค่ะ รัฐบาลยินดีสนับสนุนธุรกิจท่องเที่ยวที่ถูกกฎหมายจึงยอมไม่ได้กับพฤติกรรมที่สร้างความเสียหายโดยอยากเตือนสติคนไทยนะคะว่าขอให้คำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศเป็นที่ตั้งไม่สมคบคิดกับต่างชาติแสวงหาประโยชน์เข้าตัวเองเพราะถึงแม้จะร่ำรวยจากการประกอบธุรกิจแต่รายได้ส่วนใหญ่กลับตกเป็นของต่างชาติทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยวและขวัญกำลังใจของผู้ประกอบธุรกิจด้วยความสุจริตค่ะท่านนายกได้ทราบข้อมูลแล้วและฝากชมเชยเจ้าหน้าที่ที่เข้าปฏิบัติการในครั้งนี้รวมทั้งกำชับให้ทุกหน่วยงานเร่งเดินหน้าปูพรมแก้ไขปัญหานี้อย่างต่อเนื่องเพราะเชื่อว่ายังมีอีกหลายบริษัทที่ลักลอบกระทำในลักษณะนี้และขอให้ผู้ที่ มีพฤติกรรมดังกล่าวหยุดกระทำการโดยทันทีและไม่หลงเชื่อคำชักชวนจากผู้ไม่หวังดีหรือหากพบการประกอบธุรกิจที่เข้าข่ายทัวร์ศูนย์เหรียญให้รีบแจ้งศูนย์ดำรงธรรมหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจทันทีโดยรัฐบาลจะบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดในทุกกรณีค่ะทั้งนี้เจ้าหน้าที่นะคะได้สนธิกำลังเข้าจับกุมตัวกรรมการบริษัท โอ เอ Transport สองคนในข้อหาอั้งยี่และกระทำการให้เกิดความเสียหายต่ออุตสาหกรรมท่องเที่ยวพร้อมทั้งเข้าตรวจค้นบริษัท โอ เอ Transport บริษัทบางกอกแฮนดิคราฟต์บริษัท Royal Paradise นะคะบริษัท Royal Gem International บริษัท Royal Thai Herb สามารถยึดของกลางได้หลายรายการค่ะ โฆษกรัฐบาลเผยกทมสนองนโยบายนายกเตรียมเปิดเดินเรือคลองผดุงกันยานี้มุ่งระบายรถบนถนนเชื่อมหัวลำโพงเจ้าพระยาควบคู่แผนส่งเสริมการค้าการท่องเที่ยวฟื้นฟูวิถีชีวิตไทย พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าในเดือนกันยายนนี้กรุงเทพมหานครจะนำร่องให้บริการเรือโดยสารในคลองผดุงกรุงเกษมจากท่าเรือหัวลำโพงถึงท่าเรือเทเวศระยะทางห้ากิโลเมตรตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเพื่อระบายการจราจรทางถนนที่คับคั่งจากสถานีรถไฟหัวลำโพงไปยังแม่น้ำเจ้าพระยาและส่งเสริมการท่องเที่ยวทางน้ำการดำเนินงานแบ่งออกเป็นสองระยะโดยระยะที่หนึ่งจะดำเนินการก่อสร้างท่าเรือใหม่ในคลองผดุงหนึ่งท่าเรือคือท่าเรือเทวราชกุญชรซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนนี้รวมทั้งปรับปรุงเรือของสำนักระบายน้ำจำนวนสี่ลำโดยใส่หลังคาคลุมกันแดดและฝนจัดที่นั่งและอุปกรณ์ความปลอดภัยเพื่อให้บริการประชาชนเดินทางเชื่อมต่อสถานีรถไฟหัวลำโพงสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีหัวลำโพงกับเรือด่วนเจ้าพระยาที่ท่าเรือเทเวศค่ะระยะที่สองนะคะจะดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองผดุงกรุงเกษมขุดลอกดูดเลนในคลองและก็ซ่อมแซมผนังเขื่อนตามแนวคลองพร้อมทั้งจัดหาเรือโดยสารเพิ่มเติมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและการพาณิชย์โดยคาดว่าจะเริ่มเดินเรือในคลองได้ราวเดือนมีนาคมในพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะพลตรีสรรเสริญกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่านายกรัฐมนตรีฝากขอบคุณกทมที่ได้นำนโยบายไปสู่การปฏิบัติจนเกิดผลโดยอยากให้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องยั่งยืนคำนึงถึงความสะดวกของประชาชนรวมทั้งกำชับให้ดูแลเรื่องของสภาพเรือและจิตสำนึกของคนขับเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารค่ะ ท่านนายกย้ำว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งในเมืองเพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรติดขัดหนาแน่นโดยเร่งรัดโครงการก่อสร้างทางพิเศษรถไฟฟ้ารวมถึงเรือโดยสารในแม่น้ำลำคลองต่างๆโดยเฉพาะการสัญจรทางน้ำนั้นขอให้คิดเพิ่มเติมเรื่องการฟื้นฟูวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยค่ะเช่นการขายสินค้าอาหารในเรือการเดินทางท่องเที่ยวสัมผัสชีวิตความเป็นอยู่ริมน้ำเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ ค่ะและทั้งหมดนี้คือข่าวสารจากสำนักนายกรัฐมนตรีและข่าวสารรอบวันในข่าวท้องถิ่นวันนี้ค่ะกลับมาพบกันใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้วันนี้เวลาหมดลงแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ